เพิ่นมาอยู่แถวๆนี้ล่ะ กับ ผีแม่ลูกอ่อน
อืม
ผีแม่ลูกอ่อนที่มาให้80ก่อน
โอ้เจ้
<laughs> นั่นแหละ
ครับสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีคนนอนป่านะครับเนาะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคนน้ำปลาครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้งวดวันหันก็ฝันขาดแค่ ฝันอะไรวันนั้น
ฝันว่าพ่อใหญ่ที่อยู่ข้างบ้านที่เราเคยมาให้ลูกหลานเราที่ว่าถือหลายๆแสนน่ะ
เออ
แล้วเรามาบอกว่าเอาพ่อขึ้นไปเผาเนี่ยสันเราว่า
อืม
เอ้าเพิ่นฝังเลยใส่สันดอก ผมเลยไปขุดเอามาจะไป เสี่ยวไปเฮ็ดบุญให้ดอกสันดอก
อ๋อ
มันนี่ก็บ่มีผู้มาหา แต่เว้าครับ ญาติเพิ่นว่า ฝันเห็นไทเฮียนนี่มีตั้งแต่16เลยเพิ่นว่า
เออ
เพราะบ้านเลขที่เพิ่น160ที่เพิ่นถือคักๆน่ะมันออกมา2งวดเลย
เออ เออเออ
นั่นแหละมันก็เลยมาออก16
ฝันว่า เราตายแล้วเอาการเรากลับขึ้นมาล่างมาหรือไม่ยังวะ
เอาเล่าขึ้นมาเผาแน่เพิ่นฟังไว้ซั่น
โอ้ตอน
อ๋อ
เฮ็ดบุญให้แน่ซั่น
ตายหัน ตอนตายเขาเอาเราไปฝังติ
บ่ ผมก็บ่รู้กันแต่ เราเพิ่งเสียไปนี่
เออ
เขาเสียไป
เดี๋ยวพอเดือนไป2 เดือน
2 เดือน
2 เดือนเนี่ย
ครับ
เดือนกว่าๆสี่เขา2 เดือนเนี่ย
แม่นครับ
บ้านเลขที่บ้านหลังนั้น160
ทั้งอย่างนึงมาสบจังหวะเจ้าของเขาโรงพยาบาล
เออ
เขาวันที่16พร้อมมึงดู
โอ้
เออ
เขาโรงพยาบาลวันที่16ก็บ่ได้คิดหยังหลายก็มาฝันตัวนี้ก็เลยเจ้าของก็เลยบ่ซื้อ
ฝันนี่ฝันในโรงพยาบาลบ่หรือฝันอยู่บ้าน
ฝันอยู่บ้านออกจากโรงพยาบาลแล้วมาฝันอยู่บ้าน
อ๋อ
เขาแต่วันที่16ก็ออกมาก็มาได้บ่กี่มื้อก็เลขออกเลย ก็มาฝันเห็นเราก็เลขก็ออกเลย
อ๋อ
เจ้าของก็บ่ซื้อบอกผู้ใดเพิ่นก็บ่ซื้อเพิ่นว่าเพิ่นบ่มักก็ซั่น
อืม
เลขตัวนี้เลข16
อืม
อืมภูมิปู่อยู่นี่เที่ยวออกมาหาบ่ค่ะ
เพิ่นก็มาเรื่อยอยู่ครับ
โอ้เพิ่นออกมาแบบใดค่ะ
เพิ่น มีคนมาเห็นอยู่นี่บ่ว่าเพิ่นมาหาหยังบุล่ะเพิ่นมาหากบมาหาเขียดผมมาเห็นนั่นเห็นเป็น ปูผาขาว ยืนอยู่หั่นซั่น้
โอ
โอ้
มันงอมอยู่เลยจ้ะ
ครับ
อยู่โพ้นกกขามนี่บ่ค่ะ
ครับอยู่แถวๆนี้ล่ะเพิ่นมาอยู่แถวๆนี้ล่ะ กับ ผีแม่ลูกอ่อน
อืม
ผีแม่ลูกอ่อนที่มาให้80ก่อน
โอ้เจ้
เออ
<laughs> นั่นแหละ
ผีแม่ลูกอ่อน
เพิ่นก็มาวนเวียนอยู่นี่ล่ะว่าคือว่าไปพุดไปเกิดซั่นดอก
เออ เดี๋ยวนี้เห็นอยู่
ก็เห็นเรื่อยๆอยู่
โอ้
แต่ว่าก็บ่มีไผมากล้ามานอนนำดอกอยู่นี่ก็มานอนอยู่ผู้เดียว
เออ
ครับ
มันนอนจูบหน่อยผู้เดียวพี่น้อง คนนอนป่าก็นอนในป่า
ยามเฮาถือจังซี่เฮาก็เลี้ยงเพิ่นจังซี่บ่ค่ะ
แม่นครับแม่นเจ้าของบ่ซื้อก็ถ้าคิดไว้ว่ามันออกตามตรงที่เจ้าของคิดเป็น ก็ซื้อน้ำแดงมาให้เพิ่นคือเก่าบ่ซื้อก็
อืม
ให้เพิ่นคือเก่า
โอ้ได้เลี้ยงเพิ่นโลดว่าเถาะ
ผู้ใดถือนำก็
เลี้ยงคือเก่าวันพระวันศีลเนี่ยก็เลี้ยงเพิ่นคือเก่าเพราะว่าเจ้าของว่าอาศัยเพิ่นจังซี่นะครับ
อืม
แสดงว่าไผถือต้องเลี้ยงเพิ่นได้นี่เนาะ
มา
เลี้ยงน้ำแดงน้ำหวานสิเนาะ
เออเนี่ย
ไปบอกได้ไทบ้านบ่ค่ะ
ก็บอกส่วนมากบอกไทบ้านครับ
โอ้
บอกแต่ไทบ้าน
อืม
ถือเบิดเลย
บอกเบิดบ้าน
อืม
ผีแม่ลูกอ่อนนี่บ่ค่ะ
ก็มีผีแม่ลูกอ่อนนะครับมาบอก
คือว่าได้ลูกแก้วหรือยังเกาะ
ได้ลูกแก้วกับลูกโป่งอยากได้ลูกแก้วกับลูกโป่งกับลูกบอล
อืม
ที่ว่าบอกถือตัวนั้นนะ
เรื่องๆหน่อยจิ
ครับให้3งวดซ้อน
เออ
ออก41 414บ่411ที่เพิ่นบอกนะ
411ว่ามันออกเนาะ
411ที่มันออกก็มางวดหลังมา80มา
เออ
นั่นล่ะ
เจ้าคือบ่มาเพิ่นว่าพ่ออยู่มื้อนี้เนาะ
เออไปพ่ออยู่ร้านค้าหมู่บ้านหมู่กอยไปน้อง
เออ
โอ้ยบอกให้ไปคือบ่ไปแล้วว่ะ พอดี ติดภารกิจพี่น้อง ก็เลยบ่ได้มาหาเพิ่น
ผมบอกเจ้าตั้งแต่มื้อนั้นแล้ว
เออ
ว่าให้ขึ้นไปเอาเด้อเพราะว่า เพิ่นมาบอกแล้วนั่น
เออ
บ่ขึ้นมาให้ขึ้นมาก็สิเต็มแล้ว
เออ FC ก็สิมีโชคอยู่เนาะ
ตัวใดเพิ่นบอกเต็มๆมื้อ
นี่ครับ เมื่อนั้นก็6160
โอ้6160 สองหาง
ครับ ครับ
โอ้ซื้อง่าย
อืม
เพิ่นให้มา3ตัวเลยเป็น160
160
แม่นครับ
โอ้
มันก็มาออกกัน16กับ605
อืม
ค่ะ งวดนี้เลยค่ะ
งวดนี้
นี่
ตามที่มัก
ฟันขาวๆบ่
ผมคิดว่ามื้อนี้ผมนะเพราะว่าต้องอยู่80กับ83นี่แหละ
80และ83
ครับเพราะว่าถ้าเคยมาอยู่ ถ้าเคยมาเข้าเกี่ยวกับ เจ้าของเรามันก็สิอยู่วนเวียนอยู่นี่
อืม มันเวียนอยู่นี่ล่ะติ
แม่น
80กับ83
แม่นให้80กับ83ซะก่อนเพราะว่าถ้าใกล้ๆมื้อถ้าเพิ่นมาบอกอีก เดี๋ยวสิบอก
ตัวไหนกับ80กับ83ติ
แม่นให้80กับ83ไปซะก่อน
ใกล้ๆมือมาย่ำอีกแค่นึงติ
แม่นเพราะว่า ส่วนมากใกล้ๆมื้อเพิ่นสิมานะ
แม่นแม่นแม่น
อืม
โดยเฉพาะวันศีลใหญ่เพิ่นสิมา
อืม
วันศีลใหญ่เพิ่นสิมาถ้าศีลน้อยเพิ่นก็บ่ค่อยมา
อืม
ถ้าศีลใหญ่เพิ่นสิมาเข้าฝันโลด
เอาไงสิไงสิเห็นรถติ
แม่นครับ
เพิ่นมัก ปกติคันเฮาแก้เนี่ยเพิ่นมักอีหยังค่ะ ของแก้เพิ่น
เพิ่นก็บ่ได้นั่นดอกเพียงตั้งแต่แบบว่า ถ้าผู้ใดถือก็ไปเฮ็ดบุญคือจังเพิ่นว่านั่นล่ะ
อืม
อืม
ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังใส่บาตรใส่หยังก็ธรรมดาบ่ต้องหยังมาแก้นะ
อืมถ้าพี่สิแก้ว
ใส่บาตรใส่หยัง ครับ
โอ้ย
เพิ่นก็อยากแก้นำสินะเขาก็อยากถือขายเขาอยาก
เออหาแล้วหลายผู้หลายคนก็จะแก้นำเนาะ
อืม
ฝากบ่าวนอนหน้าแก้ให้จังซี่
อ
บ่าว
ืม
นะ
นอนป่า
โอ้บ่าวนอนป่า
อืม
เออ
ขออภัย
แล้วผู้ละคนแล้วผู้ละคนก็อยากเออร่วมเป็นค่าน้ำค่าอย่างเนี้ย
คนละบ่าวเนาะ เออค่าน้ำมื้อนี้ทีมงานก็เอาน้ำมาให้แพ็คหนึงเพื่อจะไหว้เพิ่นเนาะ
จังซี่ก็ อืมอยู่นำผู้แม่พุ่น
จ้าอยู่นำคุณแม่ทั้ง
ครับ
เอาฝากไว้จังเทิงพุ่นล่ะเพราะว่าอยู่
เทิงพุ่นน่ะ
ยางลงมาไกลเจ็บเลยพี่น้อง
ก็สิเป็นน้ำแดงจังซี่บ่ค่ะ
ไก่ ครับส่วนมากเพิ่นกินน้ำแดง
เพิ่นกินเหล้าบ่
เหล้านี่บ่
บ่เอาเลยแม่นบ่น้ำแดงผลไม้
เอา ครับ
โอ
กินน้ำแดงผลไม้เหล้าพวกเหล้าเพิ่นบ่เอา
้ อธิษฐานจิตเอาเด้อถือก็จัง ให้บ่าวนอนหน้าแก้ให้ก็ได้ น้ำแดงผลไม้
ป่าข้างหลังนี่เป็นป่าไผ่ผู้ใดมาจัดแบบไผ่กับอะไรเนี่ย
บ่ได้ข้างหลังที่อยู่ในป่าในดงนะ
เป็นหยังค่ะ คือตัดบ่ได้
เพราะว่าเพิ่นคล้ายๆแบบ มันสิเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเป็นมิติอีกของเพิ่นหมู่บ้านหนึ่งสินะ
เพิ่นแพงใหม่บ่
ครับเพิ่นแพงของทุกอย่างที่เฮาเข้าไปนี่ถ้าเฮาบ่บอกบ่กล่าวเพิ่นเพิ่นก็สิมีแนวเปลี่ยนดนจังซี่นะ
โอ้ยลูกหลานโชคหมานเด้องวดนี้
แต่ว่าเฮามาจังซี่ก็บ่เป็นหยัง
เขามาเอากลางป่าเด้อมื้อนี้
บ้านเก่าเมืองแก่
ครับแล้วก็อย่ามาด่ากันพร้อมอยู่นี่
เออ
ด่ากันก็บ่ได้
อืม
อืม
เว้าบ่ดีก็บ่ได้
อืม
ค่ะเพิ่นบ่มัก
อยู่ตรงนี้ เพิ่นบ่มัก
ค่ะ แต่มีแต่เลขมักกันบ่ค่ะมื้อนี้
ครับมีแต่เลขมัก
โอ้ยยกขึ้นจักบาทหนึ่ง
แล้ว ฝันเกี่ยวแก่กับเจ้าของก็สิเป็น80นี่แหละครับ
เอายกมาให้เบิ่งจักบาทนะคะ
ข้างหน้ามาพี่เออนี่ครับพี่น้อง FC
มีแต่เลขมักว่าซั่น
80และ83ตองวัดไว้เสียก่อน ของ
แต่ว่าฝันนี่เป็นออกเลยเนาะ
แม่น
ฝันนี่คือออกเลย
แม่นครับ
ยอๆโค้งสุดท้ายเขาก็ไม่ย้ำอีกทีนึงเนาะ
ค่ะ
ว่ารูปแบบแนวทางสิอยู่หม่องเก่าบ่
ยกขึ้นนิดนึงค่ะ
แต่ว่า 80กับ83เลขงามอยู่ได้พี่น้อง
งาม
เนาะ
หลักแปด พิจารณาเบิ่งค่ะมักนำบ่าวนอนหน้าค่ะพุ่นละมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานโอ้ยนอนป่าอันนี้บ่แม่นหน้าเนาะป่าไปเลย
นอนป่า
เป็นป่าเพิ่ง
ป่า
เฮ็ดออกใหม่ทางหลังก็เป็นหน้าลอก
โอ้ก็เลยเป็นบ่าวนอนป่าพี่น้อง
แล้วก็นอนของเราอยู่นี่แหละพี่น้อง
ค่ะ นอนผู้เดียว
ตูบน้อย
ครับ
บ่มีไผกล้านอนเลย
บ่
โอ้ค่ะมื้อนี้
ถ้าน้องไม่ได้สิมาเอาเลขมันนอนอยู่พี่แล้วป่ะ
อื
<laughs>
ม
เอาแม่พ่อ
คือเป็นภูมิผีแม่
ฮะ
<laughs> เอาแม่มานอนแม่
ลูกอ่อนใช่ไหมครับ
โอ้
ภูมิผีแม่ลูกอ่อน้
โอ ครับผมก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็ขอบคุณ
ครับ
บ่าวนอนป่าครับพี่น้อง
บ่าวนอนป่าเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเป็นแนวทาง
คนนอนป่าขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เนาะ
ครับนี่ก็คืออัน มื้อนี้แอดก็ได้มีโอกาสมาหาบ่าวนอนป่าของเพิ่นครับอยู่ที่ครับหรือว่าคนนอนป่าเนาะครับเนาะ ก็ได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติครับอยู่ที่ครับเป็นป่าทึบป่าไผ่ป่าธรรมชาติของเฮาครับอยู่ที่ครับ รู้สึกว่า จิตใจ เบาบางนะครับเนาะ เป็นชุ่มเย็นขึ้นมาทันทีครับมองเห็นป่าแบบนี้ครับอยู่ที่ครับ ตัวเลขของเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นก็ให้มาครับอยู่ที่ครับก็เดี๋ยวแอดก็สิให้เบิ่งเด้อครับเด้อ สองตัวครับ FC ครับให้มาสองหางเท่านั้นครับ บ่ทันให้หลายเนาะครับเนาะเพิ่นว่าเอาไปสองตัวก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอาสามตัวอีกว่าซั่นว่าครับ FC ครับเดี๋ยวเพิ่นสิบอกอีกครั้งหนึงเนาะครับเนาะ8083เด้อครับเด้อ FC ครับ พอดีแอดมาก็เห็นทะเบียนรถเพิ่นก็เลยซีเซเพิ่นเลยว่ามัก80นี่แหละว่าซั่นว่านะครับเนาะเอาอันนี้ก็คือเพิ่นมักเพิ่นก็แบ่งปันให้กับ FC ทุกท่านทุกคนเด้อครับเด้อ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นเนาะครับเนาะเอาล่มแห้งครับพี่ครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่สื่อกลางครับ FC ครับมักกะจัดขัดกะพานมักชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ FC ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่เนาะครับเนาะเข้ามาครั้งแรกครับ FC ครับ มาหาเพิ่นก็ได้ยินชื่อเสียงเพิ่นโดนนั่นละแอดก็เพิ่งได้มาทำเป็นคลิปแรกครับ FC ครับ FC ก็ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้เด้อครับเด้อ มองเห็นปลาแล้วรู้สึกว่า ชุ่มจำชุ่มเย็นในใจในจิตใจเขาเนาะครับเนาะเห็นปลาอยู่หม่องใดก็โอ้อยากได้บ้านปลาบ้านเฮือนเด้ครับ FC ครับเพราะว่ามักแอดมักแบบนี้เนาะครับเนาะ FC ครับ ก็ขอบคุณ FC ที่ชมคลิปจนจบเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ